ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในกลุ่มเปราะบางราอารายได้นะครับรายครัวเรือนเพียงพอนะครับบนวิถีพอเพียงนำกลุ่มเป้าหมายร่วมกิจกรรมการวิเคราะห์และก็กำหนดตนบนความพอเพียงกันครับ ไปเบิ่งกิจกรรมนี้กันนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนายชนะชัชวาลวงศ์นะครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนเพียงพอบนวิถีพอเพียงกิจกรรมที่สองการวิเคราะห์และกำหนดตนบนความพอเพียงแก่กลุ่มเปราะบางเป้าหมายพร้อมพบปะพูดคุยกระสร้างกำลังใจให้กับผู้ร่วมกิจกรรมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนทุกอำเภอในจังหวัดอำนาจเจริญที่คัดเลือกจากระบบ ที พี แมป จำนวนสามร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็มีการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนจังหวัดอำนาจเจริญกิจกรรมการวิเคราะห์และก็กำหนดตนบนความพอเพียงแก่กลุ่มเปราะบางเป้าหมายพร้อมทั้งกิจกรรมการเสวนาในหัวข้อการบูรณาการที่มีประสิทธิภาพรองรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนเปราะบางให้มีความเป็นอยู่แบบพอเพียงการแบ่งกลุ่มการเรียนรู้เพื่อวิเคราะห์และก็กำหนดตนเองบนวิถีความพอเพียงซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมกลุ่มที่หนึ่งเศรษฐกิจพอเพียงกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตกิจกรรมกลุ่มที่สองนั่นก็คือวิเคราะห์กำหนดตนบนความพอเพียงแก่กลุ่มเปราะบางเป้าหมายเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนกิจกรรมที่สามครับคือการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเปราะบางอย่างยั่งยืนโดยอาศัยกระบวนการทางสังคมและกชุมชนกิจกรรมที่สี่คือการคุ้มครองทางสังคมนะครับโดยบ่ถิ่มไผไว้ข้างหลังโดยมีวิทยากรนะครับจากทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญและก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทั้งมีการจัดเก็บข้อมูลผู้เข้าร่วมโครงการผ่านแพลตฟอร์มเพื่อที่สามารถที่จะประมวลผลและก็มอบหมายให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญเป็นพี่เลี้ยงรับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการ
ครับ
หน่วยงานละหนึ่งร้อยคนตลอดโครงการนั่นเองครับ
อืม